สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ไปครับจอดจอด ไปไหนมาครับตาสวัสดีครับ ตาจอดไปครับจอดจอด ไปไหนมาครับตาสวัสดีครับ
เอายา ไอ้ที่ยาเนี่ย
อ๋อ บ้านอยู่ไหนกันเนี่ยครับ
นั่นหัวเนี่ย
พ่อกลัว ไม่สบายเหรอตัวเล็ก ไม่สบาย
โอ้
พอ วันนี้ผมเห็นคุณตาขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวผมแจกหมวกกันน็อกให้ไหม มีหมวกกันน็อกให้อยู่ เอานะเดี๋ยวแป๊บนึง
เลยมาไม่ทัน
อะไรนะ
รีบมาไม่ทัน
รีบมาไม่ทัน
ครับ
อ่ะหมวกกันน็อกอันนี้ใส่ได้ไหม เคยใส่ไหมครับคุณตาเคยใช่ไหม
ได้
แล้วไหนไปไหนก็ใส่หน่อยมัน ป้องกันฝุ่นได้ด้วย
วันนี้ ไม่สบายอยากจะไป
อ๋อ
วันหนึ่ง
ลองขออนุญาตนะตา
ครับครับ
ชื่อ
อ่า
ติดได้ไหมเนี่ย
ตำรวจใจดี
ฮะ
ตำรวจใจดี
ต่อไปใส่ทุกครั้งนะรู้ไหม สัญญาผมนะจับมือ
เป็นไง
อย่าเตือนด้วยนะ
ครับ
เพื่อมันพังแล้วก็มาหาผมใหม่ได้อยู่ในตู้
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อจ่ากอล์ฟครับ
จ่ากอล์ฟที่โรงพักได้เลย
ใช่ครับอยู่ตรงตู้อ่ะ
โอ้หลังตู้นั่นแหละที่
นั่นแหละถามหาได้เลย
ไอ้
อย่าลืมใส่นะ
ครับ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย เอ้ย ตาจอดไปครับจอดจอด ไปไหนมาครับตาสวัสดีครับ
เอายา ไอ้ที่ยาเนี่ย
อ๋อ บ้านอยู่ไหนกันเนี่ยครับ
นั่นหัวเนี่ย
พ่อกลัว ไม่สบายเหรอตัวเล็ก ไม่สบาย
โอ้
พอ วันนี้ผมเห็นคุณตาขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวผมแจกหมวกกันน็อกให้ไหม มีหมวกกันน็อกให้อยู่ เอานะเดี๋ยวแป๊บนึง
เลยมาไม่ทัน
อะไรนะ
รีบมาไม่ทัน
รีบมาไม่ทัน
ครับ
อ่ะหมวกกันน็อกอันนี้ใส่ได้ไหม เคยใส่ไหมครับคุณตาเคยใช่ไหม
ได้
แล้วไหนไปไหนก็ใส่หน่อยมัน ป้องกันฝุ่นได้ด้วย
วันนี้ ไม่สบายอยากจะไป
อ๋อ
วันหนึ่ง
ลองขออนุญาตนะตา
ครับครับ
ชื่อ
อ่า
ติดได้ไหมเนี่ย
ตำรวจใจดี
ฮะ
ตำรวจใจดี
ต่อไปใส่ทุกครั้งนะรู้ไหม สัญญาผมนะจับมือ
เป็นไง
อย่าเตือนด้วยนะ
ครับ
เพื่อมันพังแล้วก็มาหาผมใหม่ได้อยู่ในตู้
ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่อจ่ากอล์ฟครับ
จ่ากอล์ฟที่โรงพักได้เลย
ใช่ครับอยู่ตรงตู้อ่ะ
โอ้หลังตู้นั่นแหละที่
นั่นแหละถามหาได้เลย
ไอ้
อย่าลืมใส่นะ
ครับ
สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย เอ้ย